กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Sasom Unboxing นะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
topic ที่เรามาพูดกันก็เป็นหนึ่งในโมเดลที่ค่อนข้างมี
เรา
scene พอสมควรสำหรับภายในปี
ใช่
2 ปีที่ผ่านมา
จริงๆ ตอนเขาเพิ่งออกมาตอนแรกแบบดังมากแบบ
ใช่
resale แบบสูงมากเนาะแต่คือจริงๆอ่ะวันนี้เราทำ
ใช่
EP นี้เพื่อบางคนซื้อรองเท้าผ่านช่องทางที่ไม่มีการตรวจสอบหรือไปซื้อผ่านเว็บกับคุณใช่
หรือคนขายที่ไม่ได้มีเครดิตมากพอหรือว่าซื้อผ่านกลุ่มต่างๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือโซเชียลมีเดียครับ
ครับผม ครับผม คืออย่างนี้นะบางคนหรือกับทุกคนที่สนใจเรื่องรองเท้าแล้วชอบแบบซื้อเยอะเนาะอาจจะรู้จักบางเจ้าที่อยู่นอกแล้วเขามีบริการคล้ายๆกับสะสมว่ามีบริการช่วยตรวจสอบตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีติดป้าย
มี authenticate แบบ
authentication ว่าแบบโอเคผ่านแล้วตรวจดีเนาะแล้วหลายคนมากถ้าเจอป้ายนี้ก็รู้สึกว่า
search อุ่น
สบายใจ
สบายใจอุ่นใจมากว่าถ้าซื้อมาจากที่นี่หรือว่าซื้อมาจากแพลตฟอร์มนี้เขารับประกันให้ได้ว่ามันของแท้แน่ๆ
คือวันนี้เรามีโอกาสได้คู่หนึ่งที่เจ้าของรองเท้าคู่นี้เราเคยซื้อรองเท้ากับเขาเขาไม่ใช่เป็นคนขี้โกงอ่ะส่วนตัวเองเราก็คุยกับเขาเขาอาจจะโดนหลอกเอง
อืม
เนาะแล้วก็จะเป็นเพราะว่าเขาเห็นมีป้ายตีตรวจแล้วรู้สึกสบายใจเนาะวันนี้เราจะมาดูด้วยกันว่าคู่นี้งานเป็นยังไงนะครับ
เราจะมา
วันนี้เราจะมาดูว่าเป็นรุ่นไหนที่เราเห็นเนาะนี่คู่นี้ เป็น Off-White Dunk สีเขียวนะครับน่าจะมีเห็นเคยเห็นว่าป้ายนี้ที่มาจากนอกจริงๆไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่สิ่งที่เราจะอยากให้ทุกคนรู้ก็คือป้ายนี้มีปลอม
นี่ก็
มีคนขายป้ายปลอมนะครับ
ป้ายเนี้ย มีคนขายนะครับป้ายเปล่าๆ
เนาะ แล้วโรงงานที่ทำผลิตปลอมอ่ะมีที่มาติดกับป้ายนี้ด้วย
อ
มีทำใบืเสร็จด้วย
ม อืม
เนาะทุกคนขออย่าแค่เห็นว่ามีป้ายนี้ก็รู้สึกแท้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจดูไม่เป็นง่ายสุดซื้อพันสะสมเนาะ
สบายใจปลอดภัยถูกต้อง ถูกต้องครับ
โอเคพอดีเรามีคู่หนึ่งที่เป็นของนัดไซส์คล้ายกัน
ใช่แล้วแต่ว่าไซส์ต่างกันแค่ครึ่งไซส์เท่านั้นนะครับ
ครึ่งไซส์เนาะพี่คริสบอกก่อนว่าคู่นี้จริงๆงาน
เหมือนมาก
ไอว่าดีนะครับ
ใช่ดีมากๆ
เนาะถ้าเกิดว่าเราเห็นคนอื่นเอามาใส่เดินน่าจะไม่รู้
น่าดูไม่ออกเอาละครับเราจะมาลองดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับเริ่มจากที่กล่อง
เริ่มจากกล่องเรามาเทียบกันดูหน่อยเนาะดูทุกมุมสกรีนคล้ายกันมาก
ถือว่าใกล้เคียงมากๆครับ
ใกล้เคียงมากๆถ้าเกิดว่าอยากดู pick out point ที่เขาไม่เหมือนกันอาจจะอยู่ตรง R ที่นี่
ใช่ไซส์ของตัวความ
ของ
space ระหว่างตัวหนังสือกับขอบต่างๆ
นิดนึงตัวหนังสือเนาะนิดนึงเพราะว่าจริงๆคู่นี้ที่เป็นปลอมอ่ะเขาเป็นไซส์12ของนัดเป็น 7.5
ใช่
มัน
ต่างกันแค่ครึ่งไซส์
จริงๆอ่ะไม่คือกล่องน่าจะเป็นสายเดียวกันอยู่แล้วที่
กล่องเล็กกันใช่
2 เรามาดูที่นี่เป็นจุดที่หลายคนมากชอบดู เดี๋ยวดู close up ทุกคนจะได้เห็นเนาะฟอนต์บางตัวความหนาไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่หรือว่าระยะห่างของตัวหนังสือเนี่ย
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนที่อยู่บ้านที่มีของตัวเองเนาะจริงๆอ่ะ
บางตัวไม่เหมือนกัน
make sure ว่านี่ model number ต้องตรง
กับ
SKU ที่นี่ต้องตรงเนาะแล้ว description ที่นี่ต้องตรงกับสินค้าที่อยู่ข้างในนะครับ
อยู่ข้างใน
บางคนก็ชอบมาบอกเราเกี่ยวกับเนี่ยบาร์โค้ดอะ UPC เบอร์ต้องตรง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับเนาะเรื่องที่จริงแต่เคยมีหลายคู่แล้วที่งานเนียน
ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นรายละเอียด
นี่โอเค เราจะมา
แล้วก็ขยับมาดูข้างในกันดีกว่าว่า
ดูครับ โอเคเราเอาของออกมาก่อนเนาะแค่ดูกล่องเฉยๆนะครับ
กระดาษ
ถ้าเกิดว่าทุกคนได้เห็นเนาะเนื้อกล่อง
สีไม่เหมือนกันนะ
สีไม่เหมือนกันและ อันนี้เป็นจุดที่ถ้าเกิดว่าไม่มีสองคู่มาเทียบกัน
อาจจะดูยาก ดูไม่ออก
ยากยากจริงๆ
ดูไม่ออก
เราก็จะมาดูshape อะเนาะทรงรองเท้าจริงๆ เทียบกันดูคล้ายกันมาก
ทั้งการขึ้นรูปโครงสร้างของตัวรองเท้าที่เป็นตัว upper นะครับด้านบนความโค้งหรือว่าพวกรอยสกรีนต่างๆหรือว่า
ครับผม ครับผม เนี่ยบางทีเราเจองานที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะกินไนกี้ตรงนี้heel tab อะชอบทำให้มันไม่ตรง
ใช่
หรือสายไม่ดีเนี่ยจ่ริงๆอะถ้าดูสองคนนี้เหมือนเหมือนเลยอะ
ใช ถือว่าใกล้มาก
ต่อไปเราก็จะมาดูบางจุดที่ทำให้
ใกล้
PK ทำให้เรารู้สึกว่าคู่นี้อาจจะไม่ใช่
แบบแปลก
เนาะ จุดแรกที่ทำให้เรารู้สึกต้องระวังดูละเอียดมากๆ ก็คือพวกตัวหนังสือที่อยู่บน
ข้างเท้าใน
ครับจุดที่ PK ชอบดูก็คือตัวหนังสือ TM เทียบกันดูจะได้เห็นว่าจริงๆอ่ะความหนาเหมือนกันแหละมันไม่พอดีมันอ้วนกว่าหรือมี
ใช่ ตัวหนังสือมันจะมีความหนาต่างกันนิดนึงก็คือโดยที่คู่นี้เนี่ยจะหนากว่า
ใช่ ครับ
ของฝั่งผมแล้วก็มีตำแหน่งที่คลาดเคลื่อนของการสกรีนเนี่ยเพราะว่าทาง Off-White กับ Nike เนี่ยตั้งใจทำให้สกรีนพวกนี้มันจะดูแบบว่าเหมือนกับพวกตัว prototype หรืออะไรอย่างงี้ใช
มันเป็น wash มัน่เป็นมีหลุดๆนิดนึง แต่จริง ๆ จุดนี้ไม่ได้100%
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าของแท้เขาทำให้ดูลอกกว่าอันนี้ป่ะฮะ
เนาะ แต่ส่วนมาก
อันนี้สกรีนแน่นมากๆนะถ้าดู
ใช่ ส่วนมากที่เราเห็นของเราเองของเพื่อนอ่ะ ก็มีหลอกนิดนึง
ใช่มันจะไม่ค่อยเต็มมันจะไม่ได้เต็มแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
แน่น 100% ขยับมาที่จุดที่2
เนาะครับ อีก จุดที่ 2 ที่หลายๆคนจำเป็นมาก
ที่บริเวณลิ้น
ๆ ดูในพวกลิ้น tag ที่นี่
มันจะมีตัวหนังสืออยู่
เนาะตัวหนังสือที่นี่ความหนาไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนต้องรู้ว่าบางรุ่นเขามีกี่เวอร์ชันเขาผลิตน่าจะผลิตจาก
ใช่
2-3 โรงงานด้วยการเอามาอยางเช่นตัว
ใช่ที่ฐานผลิตต่างกันอะไรอ่ย่างนี้
Travis Scott Jordan อ่ะมีประมาณ 3 variation
3 ที่
3 หรือ 4 variation อ่ะจำไม่ได้ ที่เป็นอย่างนี้เนาะถ้าไม่มั่นใจในจุดนี้ อย่าดูจากแค่จุดเดียว
แล้วก็ขยับมาที่จุดท้ายครับที่อยู่ บนตัวรองเท้า เอ้ยจุดที่2ครับไม่ใช่จุดสุดท้ายจุดที่2ก็คือตัว
ใช่ นี่ เชือกรองเท้า
เชือกรองเท้านี่
เนาะพวกโมเดลของ Off-White เขาชอบม
ทุกตัวจะมีสกรีน
ี ตัวหนังสือที่อยู่บนเชือกรองเท้านะครับ
ที่แถบ ปลายลิ้นนะเอ้ยปลายเชือกรองเท้า
ถ้าเราเอาสองคู่นี้มาเทียบกันเราก็จะเหมือนกันแหละ ตัวหนังสือความหนาไม่เหมือนกัน
ใช่
เนาะ
มันชัดเจนเลยครับในจุดนี้
ครับผม
อีกจุดหนึ่ง
จุดล่าสุด
จุ
แหละจุดสุดท้ายล่าสุด
ดสุดท้าย
สุดท้ายจุดสุดท้าย
ก็คือเป็นเลเวลในตัวรองเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลต่างๆ
เนาะ จุดนี้สำคัญมากๆพี่เคชอบดูมากๆมากๆพวก Off-White Nike Size Tag ที่อยู่ข้างในมีซีลเหมือนซีลสีขาวเห็นอย่างงี้ป่ะ
ใช่
เนาะที่เป็นสีเหลืองสิ่งที่หลายคนมากชอบดูแล้วติดด้วยก็คือพวกฟอนต์ spacing
ใช่
เส้นข้อม
ความหนูา
ล ความหนาทุกอย่างอะที่อยู่ใน size tag ต้องเป๊ะเหมือนกันกับ size tag ที่อยู่บน
อยู่บนกล่อง
กล่องรองเท้านะครับ
รองเท้า จะย้ำเตือนกันอีกทีว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ตัวสกรีนของ Size Tag ด้านในเนี่ยควรจะต้องเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างพอดีกับตัว Size Tag ในแต่ละคู่ถ้าเกิดในโอกาสต่อไปก็มีรุ่นไหนสนใจอยากให้ทางเรามารีวิวกันอีก
ครับครับ
หรือว่าถ้าเราจับคู่ไหนได้อีก
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ของที่เป็นปลอมหรือคุณผู้ชมมีใครถ้าเกิดว่ามีปลอมที่ตัวเองโด
โดนมาก็ได้
นมาก็ได้เนาะส่งให้เราเลยเราก็พยายามหา ตัวแท้มาเราจะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูสำหรับวันนี้ก็
ครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามแล้วกด Subscribe
subscribe นะครับ
ให้ทาง Channel สะสมของพวกเราด้วยนะครับ ลาไปก่อนเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ใน EP นี้ก็เป็น EP พิเศษพิเศษอีก EP หนึ่งนะครับ ที่เรา on air กันในเดือนเกิดของจอร์แดนเลยทีเดียว
ครับเกือบทุก colorway ของที่อยู่ใน OG series อ่ะก็มี story มี narrative
ใช่ inspire มาจากแมตช์ที่ dunk จนแป้นแตกเลยทีเดียว
ครับผม